โอเค สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Howw Studio นะครับ แล้วก็เพจกีตาร์ by อาจารย์ห้าวนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนคีย์ของเพลงนะครับผมในกรณีที่เรารู้สึกว่าเพลงนั้นนะเสียงมันสูงมากเลยนะครับ มี 2 หลักการง่ายๆ ที่อยากให้ลองเอาไปทำกันดูแล้วก็สามารถเปลี่ยนคีย์ได้นะครับ อย่างแรกง่าย ๆ เลย ถ้าเรานับเป็นนะครับ นับง่าย ๆ เลย เราก็จะสามารถเปลี่ยนคีย์ได้ โอเค ขออธิบายเรื่องนี้ก่อนในดนตรีสากลนะครับ มีโน้ตอยู่ 12 เสียงที่เป็น chromatic ติดๆกันนะครับ โน้ตตัวแรกตัว C ตัวต่อมา C sharp นะครับ หรือ D flat นะครับ ต่อไป D D sharp หรือ E flat E F อันนี้เป็นความรู้นะครับ E กับ F ติดกันนะครับ ต่อไป F sharp ครับผม ต่อไป G ต่อไป G sharp ครับ G sharp หรือว่า A flat ต่อไป A ต่อไป B flat หรือว่า A sharp นะครับ สูงขึ้นเป็น sharp ต่ำลงเป็น flat นะครับ นี่ A A sharp อันนี้ B แล้วก็ C นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็นครึ่งเสียงก็คือตัว B กับ C อันนี้ต้องจำนะครับ อีกตัวหนึ่ง E กับ F ครับสองตัว โอเค เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเพลงง่าย ๆนะครับผมเอาแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครนะครับ หลายๆ คนก็น่าจะรู้จักเพลงนี้นะครับ เพลงนี้เสียงสูงค่อนข้างสูงเลยมีคอร์ดอะไรบ้างคอร์ด G คอร์ด C คอร์ด D นะครับ แล้วคอร์ด G มี B minor อีกคอร์ดหนึ่งนะครับ มี 4 คอร์ด 4 คอร์ด เอาละทีเนี้ยเรารู้สึกว่าเพลงสมมุติเรารู้สึกว่าเพลงนี้ไม่ไหวเราร้องมันเสียงสูงมากเลยนะครับ เพลงนี้เริ่มที่คอร์ด C นะครับวอนสายลมช่วยพัดหัวใจไปลอยไปโอเค ถ้าเรารู้สึกว่ามันเสียงสูงนะครับ ลองลดคีย์ลง เอาสัก1เสียงก่อน1เสียงนะครับผมเราลองนับดู1เสียงก็คือ2ครึ่งเสียง นี่ครึ่งเสียง1เสียงนะครับผมมาที่คอร์ด F โอเค เราจะมาเล่นที่คีย์ F นะครับ จากคีย์ G เราจะมาเล่นที่คีย์ F เพลงนี้เริ่มต้นด้วยคอร์ดเมื่อกี้เริ่มต้นด้วยคอร์ด C ใช่ไหมครับผมเราก็ลงมา 1 2 3ได้คอร์ด B flat กับ F โอเค วอนสายลมช่วยพัดหัวใจไปลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล โอเคเห็นไหมครับเสียงมันต่ำลงจากที่เป็นคีย์ G แต่ลมช่วยพัดหัวใจไปลอยไป ลงมาหนึ่งเสียงนะครับจากคีย์ G มาคีย์ F เริ่มด้วยคอร์ดที่ 4 หรือคอร์ด B flat ช่วยพัดหัวใจไปลอยไป ดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล โอเคถ้ารู้สึกว่ายังสูงอีกนะครับอย่างผมเนี่ยเป็นคนเสียงต่ำอ่ะพูดง่ายๆอยากต่ำกว่านี้อีกอ่ะทำยังไงเพลงนี้โอเคอยู่ในคีย์ B flat ใช่ไหมครับผมขอโทษอยู่ในคีย์ F นะเริ่มด้วยคอร์ด B flat เมื่อกี้เราเปลี่ยนมานี้แล้วนะครับผมลงอีกครึ่งเสียงครับจาก B flat ลงไปครึ่งเสียงก็คือ กลายเป็นคอร์ด A จาก F ลงไปอีกครึ่งเสียงนะครับ E กับ F ติดกันเป็นคอร์ด E เราก็จะได้คอร์ด A กับคอร์ด E วอนสายลมช่วยพัดหัวใจไปลอยไป สู่ดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล เห็นไหมครับผม สูงอีกอ่ะผมอยากเอาลงอีกอ่ะใหม่สตาร์ทที่คอร์ด G ใหม่นะครับผม เมื่อกี้เราลงไป F ไป E นะครับเอา E ตัวนี้ เอาลงอีกหนึ่งเสียง ลงอีกหนึ่งเสียงนะครับแล้วก็นับลงไป เมื่อกี้คอร์ด E กลายเป็นคอร์ด D นะครับคอร์ด A เมื่อกี้นี้กลายเป็นคอร์ด เห็นไหมครับทีละครึ่งเสียง สองครึ่งเสียงเท่ากับ1เสียงก็จะได้คอร์ด D กับคอร์ด G นะครับเพลงนี้กลายมาเป็นคีย์ D วอนสายลมช่วยพัดหัวใจไปลอยไป สู่ดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปถึง โอเค จบด้วยคอร์ด A นะครับเมื่อกี้คีย์ที่ผมสตาร์ทคือคีย์ G C D ใช่ไหมครับแล้วก็ลงมา1เสียง จบที่คอร์ด A พอดี นะครับเป็นวิธี ง่ายๆเลยนะครับวิธีแรกเราแค่นับ ทีละครึ่งทีละครึ่งทีละครึ่งลงมาเราก็จะสามารถเปลี่ยนคีย์ได้นะครับเจอคอร์ดชนิดไหนเราก็เปลี่ยนไปตามชนิดคอร์ดนั้นโอเคเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเพลงอีกเพลงหนึ่งนะครับชื่อว่าเพลงซ่อนกลิ่นนะครับปามี่นะทุกคนน่าจะรู้จักเพลงนี้กันดีนะครับผมเพลงนี้อยู่ในคีย์ C นะครับถ้าเป็นเสียงผู้ชายร้องเพลงนี้สูงปี๊ดเลย อกไม้โอเคนะเราจะเปลี่ยนไปเยอะๆหน่อยสมมติจากเพลงเนี้ยคีย์ C เริ่มที่คอร์ด C A minor F G โอเคดูนะครับผมจะลงไปเยอะๆเลย1เสียงครึ่ง1เสียงครึ่ง ครึ่งเสียงก่อนนะครับผมแล้วก็มา1เสียงแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเราได้คีย์ A โอเคไหมครับจาก C มา A คอร์ดต่อไป A minor ลงมานับนะครับ1เท่ากันเลย3 4เมื่อกี้ A minor นะครับเป็น minor อันนี้ก็เป็น F sharp minor คอร์ดต่อมาครับผม เมื่อกี้เป็น F เราลงมา1 2 3 4กลายเป็นคอร์ด D major โอเคไหมครับต่อมาเมื่อกี้เราจบด้วยคอร์ด G ลงมา1 2 3 4เป็นคีย์ E คอร์ด E นะครับผม จากที่เคยเป็น
จำซ่อนกลิ่นหอมบาดเหลือเกิน
สูงมากเลยเราลงมา1เสียงครึ่ง
หอมบาดเหลือเกินไป หอมเกินหักห้ามใจ ทุกคราวต้องหวั่นไหวลอยเก็บเจ้ามาลายทักเธอไว้ในใจ กลิ่นหอมไว้อย่างนั้น
โอเค ถ้ายังรู้สึกว่าสูงอยู่ลงมาอีก1เสียงก็ได้นะครับหรือครึ่งเสียงผมยกตัวอย่าง1เสียงก่อนเมื่อกี้ผมเล่น A F sharp D E นะครับจาก A ลงมา1เสียงก็คือ2ครึ่งเสียง1 2 3มากลายเป็นคีย์ G นะครับเพลงผู้ชายผู้หญิงอาจจะแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ จากคอร์ด A มาเป็นคอร์ด G จาก F sharp นะครับนับลงมา1 2 3เป็นคอร์ด E minor นะครับคอร์ดต่อไปเมื่อกี้คอร์ด D D มา1 2 3กลายเป็นคีย์ C แล้วก็จากคอร์ด E คอร์ดสุดท้ายนับลงมา1 2 3เป็น D นะครับจากคีย์ A เป็นคีย์ G นั่นเอง
เจ้าดอกไม้ซ่อนกลิ่นหอม
ร้องสบายขึ้นเยอะ
หอมเกินหักห้ามใจ ทุกคราวต้องหวั่นไหวลอยเก็บเจ้ามาลัยทักเธอไว้ในใจคงกลิ่นหอมไว้อย่างนั้น ลงไว้ได้แค่กลิ่น
โอเคประมาณนี้นะครับนี่ก็คือวิธีแรก วิธีที่2ใช้ความรู้เรื่องทฤษฎีดนตรีนิดนึงนะครับเรามีความรู้เรื่องสเกลเท่านั้นเองนะครับผมยกตัวอย่างอย่างคีย์ C เนี่ยมันก็มีอยู่7คอร์ดด้วยกันมีโน้ตอยู่7ตัวนะครับคีย์ C มี C D E F G A B C นะครับถ้าเรารู้ตำแหน่งของแต่ละคอร์ดผมยกตัวอย่างกลับไปที่ ซ่อนกลิ่นเหมือนเดิม นะครับ C ก็เป็นตำแหน่งที่ 1 A minor ไปตำแหน่งที่ 6 F ตำแหน่งที่ 4 นะครับ แล้วก็ G เป็นตำแหน่งที่ 5ทีนี้ถ้าเราอยากจะ เพิ่มมั่ง สมมุติว่าเป็นเพลงนี้เราอยากจะร้องสบายๆที่คีย์ D นะครับผมแล้วก็ใช้หลักการเดียวกันเลยครับ เราแค่มีความรู้ว่าอันนี้คือทางเดินคอร์ด 1 6 4 5 พอเราเปลี่ยนเป็นคีย์ D ปุ๊บเราก็เปลี่ยนเป็น 1 6 4 5 ในคีย์ D ซึ่งก็คือคอร์ด D B G A
ดอกไม้ซ่อนกลิ่นหอมบาน
ก็หาไปเรื่อยๆจนกว่าที่เราจะเจอคีย์ที่เราร้องสบายนะครับ
คราวต้องหวั่นไหว
โอเคนะครับเอาย้อนกลับไปอีกทีนึงที่ แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครนะครับผม สมมติเราอยากจะเปลี่ยนเป็นคีย์ C นะครับเป็นผู้หญิงร้องเป็นคีย์ C เมื่อกี้แก้มน้องนางไปทางเดินคอร์ด B คอร์ด G คอร์ด C คอร์ด D B minor ใช่ไหมครับ เราเริ่มต้นที่คอร์ด C ซึ่งก็คือตำแหน่งที่ 4 ของคีย์ G นะครับแล้วก็มาลงที่คอร์ดที่ 1ทีนี้อยากเปลี่ยนเป็นคีย์ C ลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเริ่มต้นที่คอร์ดที่ 4 ของคีย์ C ก็คือคอร์ด F นะครับผม
วัน หัวใจ ลอยไป
เห็นไหมครับคอร์ด C นะจำตำแหน่งคอร์ด chord progression
สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป วอนให้ลมช่วยพัด
คอร์ดที่ 5
ไปถึง
โอเคแล้วก็
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร
E minor นะครับตำแหน่งที่ 3 ถ้าเป็นคีย์ปกติก็เป็นคอร์ด C กับ B minor นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนเป็น F กับ E นะครับนี่ก็คือตัวอย่างหนึ่งลองตัวอย่างหนึ่งอีกผมยกตัวอย่างเพลงดังๆลาลาลอยนะครับ The Toy เพลงนี้อยู่ในคีย์ D ใช้คอร์ด C กับคอร์ด 3 นะครับง่ายๆ
ล่องไปในอวกาศจะมีแต่เธอมีแต่เธอรักไม่ต้องกลัว
นะครับสำหรับเพลง The Toy เนี่ยเสียงสูงนะครับอย่างผมก็จะลดคีย์เลยนะครับผมถ้าเล่นกีตาร์โปร่งคนเดียวนะ ผมก็ลงมาง่ายๆเลยเพลงนี้อยู่ในตำแหน่งคอร์ด 4 กับคอร์ด 3 สำหรับ เพลงนี้นะ4กับ 3 ของคีย์ D โอเคไหมครับผมจะลงมา 1 เสียงเลยเพราะฉะนั้นเราจะมาเล่นที่คีย์ C เสร็จแล้วเราก็เล่นตำแหน่งที่คอร์ด 4 กับคอร์ด 3 ของคีย์ C ก็ซึ่งก็คือคอร์ด F กับคอร์ด E
ฉันมาเธอลอยล่องไปในอวกาศจะมีแต่เธอมีแต่ เธอรักไม่ต้องกลัวฉันจะพาเธอลอย
โอเคนะครับสมมุติว่ามันสูงอีกนะครับอยากจะลงไปอีกเอาคีย์ลงไปอีกหนึ่งเสียง นะครับจากคีย์ C ไปคีย์ B flat เอาละเรามาทางแฟลตกันบ้างนะครับผมเมื่อกี้เราเล่น F ไปใช่ไหมครับเล่น F ไปปุ๊บลงมา1ตำแหน่งที่C ของคีย์ B flat ก็คือคอร์ด E flat โอเคไหม ตำแหน่งที่3ของคีย์ B flat ก็คือ D minor ลองดูนะครับผม
ลอย ล่องไปในอวกาศจะมีแต่เธอมีแต่เธอรักไม่ต้องกลัว
โอเคเดี๋ยวยกตัวอย่างเพิ่มอีกสมมุติว่าสูงไปอีกอยากลงอีกสักครึ่งเสียงนะครับเมื่อกี้คีย์ B flat เอาลงมาครึ่งเสียงก็กลายเป็นคีย์ A นะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ 4 ของคีย์ A ก็คือ D กับ C sharp minor นะครับ C 3
ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอวกาศ
นะฮะ
ลอยลาลาลาลอยลาลาลาลอย
โอเคนะครับเป็นเทคนิคง่ายๆในการเปลี่ยนคีย์นะครับวิธีแรกก็คือเรานับเลยทีละครึ่งเสียงลงไปถ้าเรานับตัวแรกมาเท่าไหร่1 2 3 4ตัวต่อมาตัวอื่นๆก็นับ1 2 3 4 1 2 3 4 5ตามลำดับนะครับวิธีที่2เราก็ใช้ความรู้เรื่อง สเกลเท่านั้นเองเราต้องรู้จักคีย์ C คีย์ F อะไรลักษณะนี้นะครับโอเค ยังไงลองไปทำดูด้วยตัวเองนะครับไม่ยากนะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่ เจอบ่อยๆในการร้องเพลงอยู่แล้วนะครับภาษาอังกฤษเขาเรียก transpose นะครับ transpose หรือว่าการเปลี่ยนคีย์นะครับสำหรับคนที่เสียงไม่สูงเนี่ยแล้วเราจะเล่นกีตาร์ ร้องเพลงเนี่ยในเพลงที่เสียงสูงๆมากๆเนี่ยเราก็เปลี่ยน อย่างเงี้ยได้ตามสบายเลยนะครับผมถ้าเล่นกีตาร์คนเดียวนะครับหรือเราต้องเล่นกับนักร้องที่ มีผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงร้องเพลงผู้ชายผู้ชายมาร้องเพลงผู้หญิงมันก็ต้องมีการเปลี่ยนคีย์กันอยู่แล้วก็ใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับผมลองไปทำกันดูนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ